ของผมใหญ่จริงไม่จกตาคำพูดของแน็กชาลีไตรรัตน์ที่ไม่เป็นแค่ลมปากซะแล้ว เมื่อสาวจูนนาตาชามณีสุวรรณว่าที่ศิลปินป้ายแดงกับเพลงแนว urban confirm ว่าของแน็กใหญ่ตุงตรงปกจริงๆ จนต้องชวนมาเล่น MV เพลง Boys Don't Cry ซิงเกิลเดี่ยวแรก ซึ่งจะมีกำหนดเปิดกองถ่ายทำ MV ในวันที่ 25 ตุลาคมนี้ เพื่อปล่อยเพลงทางช่อง YouTube ให้แฟน ๆ ได้ฟังกันในวันที่ 18 พฤศจิกายน เนื้อหาใน MV จะพูดถึงผู้หญิงยุคใหม่ ที่สามารถทำอะไรก็ได้เหมือนผู้ชายแข็งแกร่งดูแลตัวเองได้ สามารถซื้อความสุขให้ตัวเองได้เหมือนกับผู้ชายเช่นกัน โดยจะมีฉากที่นางเอกในเรื่องเช็คของของผู้ชายว่าใหญ่จริงไหมทำเอาสาวจูนนึกถึงเพื่อนซี้ที่ไม่มีอะไรในกอไผ่อย่างแน็กชาลีขึ้นมาทันที ว่าบทนี้เหมาะกับแน็กมากเพราะแน็กชอบป่าวประกาศว่าตัวเองใหญ่ จูนนาตาชาเผยว่าเป็นเพื่อนที่สนิทกันจากการเล่นภาพยนตร์เรื่องฮูพอจูนกำลังจะมีผลงานเพลงก็เลยนึกถึงแน็กอยากจะชวนมาเป็นพระเอก MV เพลงแรกของจูนด้วย พอบอกคอนเซปต์ MV คร่าวๆกับแน็กไป และชวนแน็กมาเล่น MV ให้แน็กตอบตกลงทันทีบอกมาถูกทางถูกคนแล้ว